สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้เข้าชม ช่องฟาร์มวัว Channel ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้าชมคลิปนี้นะครับท่านใดที่สนใจในเรื่องของวัวสายพันธุ์ Beefmaster นะครับทั้งการพัฒนา แรกเริ่มและวัวที่ขั้นสายเลือดที่ดีไปแล้วนะครับฝากกดติดตาม ช่องด้วยนะครับเพื่อได้รับข่าวสารใหม่ๆนะครับแล้วก็ได้รับการอัปเดต การนำเข้าวัวนะครับแล้วก็การผสมวัวที่เราจำหน่ายอยู่นะครับก็จะมีข่าวอัปเดตให้ติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับเป็น วัวสาวนะครับ Beefmaster ที่ เราได้ทำการผสมไว้แล้วนะครับ ก็ตามปกคลิปเลยนะครับก็คือมีแบ่งให้นะครับมีแบ่งให้เอาไปพัฒนาไปต่อยอดนะครับ วัวทุกตัวที่นี่นะครับ เป็น ลูกผสม Beefmaster ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆก็คือพ่อเขาเป็น Beefmaster เลือดร้อยนะครับ ส่วนแม่เนี่ยก็ทั่วไปนะครับเป็นแม่วัวไทยบ้างนะครับ เป็นไทยเล่บ้างนะครับแล้วก็เป็นเล่ไกลๆบ้างนะครับแล้วแต่ ที่เรา ได้คัดสรรเข้ามานะครับจากทางฟาร์มสมาชิก ลูกฟาร์มเรานะครับ เมื่อได้มานะครับเมื่อได้มาผมถือว่ามันเป็น ถ้าพูดกันแบบภาษาตรงๆเนี่ยนะครับก็คือมันเป็นของดีพอสมควรอยู่นะครับเป็นของดีพอสมควรอยู่นะครับสามารถใช้พัฒนาได้เลยนะครับโดยไม่ต้องรอขั้นสายเลือดเหมือนที่เรา ได้จากวัวไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวัวไทยเลือดร้อยเราเนี่ยแต่ไม่ได้หมายความว่าวัวไทยไม่ดีนะครับวัวไทยเนี่ยดีแน่นอน นะครับเป็น เป็นต้นทางที่เราเคยทำมาแล้วราคาค่อนข้างเบามากๆนะครับในสำหรับวัวไทยนะครับตอนนี้ก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับยังมีจำหน่ายอยู่แล้วก็มีทำให้กับลูกค้าท่านที่สั่งมาอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับวัวไทย นะครับ ในคลิปนี้เราจะเราจะไม่ไม่กล่าวถึงนะครับและไม่เอ่ยถึงสำหรับวัวไทย เรามาคุยกัน ใน ขั้นสายเลือดนะครับที่ถูกพัฒนามาแล้วนะครับ ขั้นหนึ่งนะครับก็คือ เป็น Beefmaster ลูกผสมชุดนี้แหละนะครับ ที่บอกว่าเป็นของดีเพราะอะไรนะครับ ก็ลูกของเขาที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นลูก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ในคลิปเนี่ยอาจจะมองดูแล้วว่า อืมทำไมมันมันดูผอมดูอะไรจังเลยนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับมันคือการ ทำสกอร์วัวนะครับสำหรับที่ฟาร์มนะครับสำหรับที่ฟาร์มถ้าเป็นที่อื่นหรือว่าเป็นท่านอื่นอันนั้นก็เป็นทฤษฎีของของท่านนะครับก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่สำหรับที่ฟาร์มเราเน้นว่าต้อง ได้โครงสร้างประมาณนี้ก่อนการผสมเท่านั้นนะครับ เพราะถ้าเป็นการผสมแบบแยกเพศนะครับ น้ำเชื้อมันค่อนข้างราคาสูงนะครับ เรา ก็พยายามใช้เทคนิคแล้วก็ใช้ ความสามารถและความเข้าใจของเราเนี่ยให้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะผสมให้กับคุณลูกค้าเนี่ยได้ติด ภายในหลอดเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้ามันเกินหนึ่งหลอดเนี่ยฟาร์มต้องรับผิดชอบนะครับราคาก็ไม่ใช่เบาๆนะครับน้ำเชื้อแยกเพศ ที่กล่าวถึง ที่กล่าวถึงนะครับ ในส่วนของการผสมแยกเพศเนี่ยมีหลายท่านนะครับ มีหลายท่านที่ เขาเรียกว่ามีแผน แล้วก็มี plan ที่จะทำ ฟาร์ม Beef Master เนี่ย ให้มันพัฒนาไปเลยนะครับโดยต้องการให้ ลูกวัวได้ออกมาเป็นบล็อก บล็อกละสิบตัวห้าตัวหรือเท่าไหร่ก็ตามแต่กำลังนะครับแล้ววัวเซตนั้นลูกคลอดมาต้องเป็นตัวเมีย อย่างน้อยๆอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับสำหรับการผสมแบบแยกเพศนะครับที่ฟาร์มเนี่ย รับทำให้ท่านอยู่นะครับส่วนการผสมแยกเพศเนี่ยนะครับเรามีผสมไว้บ้างนะครับนิดหน่อย ไม่เยอะนะครับก็มีลูกค้าเที่ยวมาแบ่งไปเรื่อยนะครับได้ได้ได้ไม่เยอะนะครับต้องต้องแจ้งตามตรงว่าได้ไม่เยอะนะครับส่วนที่ผสมแยกเพศไว้นะครับส่วนที่ผสมรวมเพศไว้นี่ก็มีอยู่บ้างประปรายยังไม่เยอะเหมือนวัวไทยนะครับสำหรับ แม่วัวบีฟมาสเตอร์เนี่ยนะครับ แต่ก็นะครับเหมือนกันนะครับสำหรับท่านที่วางแผนไว้ในระยะยาวและวางแผนอย่างมั่นคงไว้แล้วนั้นนะครับสามารถที่จะสั่งเราทำได้นะครับสามารถที่ จะสั่งเราทำได้สำหรับการทำเป็นบล็อก ไม่ว่าท่านจะผสมเป็นแบบรวมเพศ หรือจะผสมเป็นแบบแยกเพศแต่ขอเป็นแม่ วัวหรือวัวสาวที่เป็นเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้วนะครับ มาดูบล็อกที่ท่านต้องการนะครับแล้วเราคุยกัน ใน step การทำงานถัดไปนะครับทางฟาร์มภูยักษ์สามารถจัดหาให้ท่านได้นะครับจากสมาชิกที่ ได้ มีการ เลี้ยงวัวนะครับแล้วก็ส่งมอบวัวมาที่เราไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับตัวตัวผู้เนี่ยเราทำการขุนและไปที่ตลาดเนื้อต่อไปนะครับส่วนตัวเมียเราเก็บ กลับเข้ามาเพื่อพัฒนาสายต่อไปยังลูกค้าท่านที่ต้องการพัฒนาพันธุ์นะครับเพราะนั้นท่านมั่นใจได้ว่าประวัติวัว แล้วก็ที่มาที่ไปของวัวเนี่ย มั่นใจได้นะครับดีแน่นอนนะครับดีแน่นอน การขายออกไปนะครับสำหรับที่ฟาร์มเราจะมีรับประกันนะครับ รับประกันเรื่องท้องนะครับท่านไม่ต้องกังวลนะครับหลายๆท่านอาจจะมองว่า อ่ามันจะท้องจริงๆไหมนะครับมันจะท้องจริงๆไหมมันจะมีปัญหา อะไรไหมนะครับเหมือนที่เคยเจอมานะบางท่านก็ไปเจอมาเยอะนะครับ บางท่านไปเจอมาเยอะซื้อมาบางทีกำหนดว่าท้องแต่มันก็ไม่ท้องอะไรเงี้ยครับ บางทีก็เข้าใจว่ามันท้องรอเป็นเก้าเดือนก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ อันนั้นก็นานาจิตตังนะครับแล้วก็ เป็นเรื่องของ สิ่งที่เราต้องเจอนะครับสิ่งที่เราต้องเจออาจจะเจอได้อยู่เลยแต่ที่นี่ไม่ใช่นะครับที่นี่ไม่ใช่ ตั้งแต่วันที่ซื้อไปนะครับ เรามีการรับประกันให้ท่านต่อเนื่องนะครับจนวัวนั้น คลอดลูกนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรในระหว่างนี้นะครับก็สามารถนะครับที่จะ เข้ามา จัดการที่ฟาร์มได้เลยเปลี่ยนตัวนะครับง่ายๆสั้นๆนะครับไม่อธิบายยืดยาวนะครับก็คือ ถ้าเอาไป เพราะผมจะปล่อยวัวไปตอนที่ผมสามารถเช็คท้องได้นะครับอย่างน้อยๆผ่านสามรอบขึ้นไป หรือท่านที่ใจร้อนจะเอาไปตั้งแต่สองรอบผมก็ยังมีรับประกันให้อยู่นะครับคือเอาไปก็ต้องได้วัวท้อง นะครับเอาไปต้องได้วัวท้องนะครับถ้ามันไม่ท้องก็กลับมาเปลี่ยนตัวใหม่ไปเลยนะครับเพราะว่าวัวเราไม่ได้ไม่ได้มีน้อยนะครับก็เราให้ลูกค้าเนี่ยได้ผลประโยชน์สูงสุดนะครับในการ ทำไปนะครับในการที่เรารับไปนะครับ กรณีที่มันไปแล้วมันมีปัญหาในระยะยาวเช่นเราไปสักเจ็ดเดือนแปดเดือนอย่างเงี้ยใกล้จะคลอดแล้วมีปัญหาขึ้นมาแต่ว่าปัญหานั้นต้องไม่ไม่ใช่ภัยสังคมนะครับเป็นในเรื่องของที่ฟาร์มนะครับเช่นเขาอยู่เฉยๆแล้วก็แท้งเงี้ย เพราะว่าที่ฟาร์มจะเน้นหนักมากนะครับการทำวัวให้ให้เป็นวัวท้องวัวอุ้มท้องที่ฟาร์มใช้ฮอร์โมนแจ้งตามตรงนะแจ้งตามตรงแบบนี้เลยนะครับเราทำการเหนี่ยวนำเป็นหลัก เพราะอะไรนะครับเพราะว่าการจัดการในการวางแผนเนี่ยมันง่ายนะครับ เวลาที่มันท้องพร้อมๆกันหรือได้ผสมพร้อมๆกันเนี่ย มันง่ายต่อปลายทางในการจัดการเพราะฉะนั้นในการใช้ฮอร์โมนบางทีมันมี มันมีผลข้างเคียงบ้างนิดหน่อยนะบางครั้งมีนะครับบางครั้งมี มีเกี่ยวข้องกับ ตัวลูกโดยตรงนะครับบางทีก็ตัวอ่อนตายบ้างก็มีแต่น้อยพูดถึงว่ามีมีนะมีแต่มันน้อยนะมันน้อยน้อยมากที่มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นนั้นเนี่ยเรา ดูแลท่านตลอด ตลอดระยะเวลาการเลี้ยงจนกว่าจะคลอดนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้มั่นใจได้เลยนะครับถ้าได้ไปจากที่ฟาร์มนะครับทีนี้ก็ลองวางแผนดูนะครับท่านที่ต้องการนะครับไม่ว่าท่านจะเป็น คนสนใจนะครับที่ เข้ามาชมครั้งแรกนะครับหรือเป็น เอฟ ซี ของที่ฟาร์มอยู่แล้วนะครับท่านที่เข้ามาชมครั้งแรกเนี่ย ก็ติดตามไว้ได้เลยนะครับเราจะมีแบบนี้อัปเดตให้ท่านดูแล้วก็ได้เลือกชมกันนะครับหรือเลือกซื้อกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เป็นสินค้าของที่ฟาร์มนะครับที่เรา ให้ความสำคัญมากนะครับในเรื่องวัวท้องในปัจจุบันเนี่ยหลักๆที่ฟาร์มเนี่ยจะทำเป็นวัวท้องเป็นหลักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับรูปร่างหรืออะไรก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับสวยงามคือมองไปที่ทรงตัวทรงอะไรเนี่ยให้มองไปที่ในเรื่องของ การที่เขาจะคลอดลูกในอนาคตได้เลยนะครับลูกที่ออกมาเป็น เลือดเจ็ดสิบห้าเนี่ยมันจะสวยมากนะในส่วนของ Beefmaster นะครับ Beefmaster เนี่ยเลือดเจ็ดสิบห้าเนี่ย บางทีในสายตาที่มองบางคนมองไปเกือบ เรียกว่าเลือดสูงมากๆแล้วกันจะไปบอกว่าใกล้เคียงเลือดร้อยก็ไม่กล้าพูดอย่างนั้นแต่แต่มันจะสวยมากๆเลยซึ่ง วัวชุดนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปเนี่ยสามารถที่จะให้ลูกแบบนั้นได้นะครับสามารถที่จะให้ลูกแบบนั้นให้ท่านได้เลยนะครับ ท่านที่ให้ความสนใจด้านนี้นะครับท่านที่ให้ความสนใจด้านนี้แต่ไปดูที่ไหนมาก็เยอะแล้วนะครับ
เที่ยวยังแล่นทุกเที่ยวกันอยู่เว้ย
เสาะหาที่ไหนมาก็เยอะแล้วแต่ยังไม่เจอนะครับหรืออาจจะเจอแต่ยังไม่ใช่ราคายังไม่ได้กันนะครับ ลองแวะเข้ามาดูที่ฟาร์มดูนะครับลองแวะเข้ามาดูที่ฟาร์มราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพงเราเปิดกันไม่เกิน สี่หมื่น นะ ที่ฟาร์มเราเปิดกันไม่เกินสี่หมื่นนะครับ
สวยจัดการระบบไว้บ่เห็นธรรมชาติดีก็
เห็นว่าตัว ประมาณนี้นะครับบางตัวสวยมากนะครับบางตัวราคาแรงเลยแหละครับถ้าผมเคยซื้อเคยจะซื้อในตลาดเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็ยังยังไม่ค่อยกล้าแต่เท่าไหร่บางตัวถ้าท้องไปแล้ว อย่างท้องพ่อดังๆมาเนี่ยก็ พอพอสมควรนะครับเขาเรียกกันพอสมควรอยู่แต่ว่าของที่ฟาร์มไม่ถึงนะครับสามกว่านะครับสามกว่าไม่เกินสี่ มาดูเป็นรายตัวเอานะครับตัวไหนสวยก็ว่าไปตามเนื้อผ้านะครับตัวไหนที่ถึงจะเป็นเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันตัวไม่เหมือนกันหมดนะ ตัวไม่เหมือนกันหมดนะครับจะไม่เหมือนวัวไทยนะครับเราจะใช้บรรทัดฐานของวัวไทยมามาประกอบแบบสอง สองหมื่นหกพันวัวไทยสองหมื่นหกพันหมดเลยเท่ากันหมดอะไรเงี้ย Beefmaster ไม่ใช่นะครับไม่ใช่แบบ สี่หมื่นเท่ากัน สามหมื่นกว่าเท่ากันไม่ใช่มันจะดูที่ ความสวยของตัววัวนะครับแล้วก็ เม็ดสีสายเลือดที่เขาออก ราคาจะสูงจะจะต่ำเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยแต่แต่คือไม่ว่าจะสูงจะต่ำไม่เกิน สี่หมื่น แน่นอน สี่หมื่น นี่คือวัวท้องนะครับวัวท้องยืนยันว่าเป็นวัวท้องถ้าท่านต้องการให้ผสมแยกเพศท่านบอกมาได้ ถ้าต้องการให้ผสมเป็นแบบรวมเพศท่านแจ้งมาได้นะครับหรือถ้าต้องการ walk in เข้ามาซื้อรบกวนโทรสอบถามผมล่วงหน้าก่อนสักหน่อยว่ามีเหลืออยู่ไหมนะครับว่ามีเหลืออยู่ไหมเพราะว่า หลังจากที่เราปล่อยไปนี่ก็ลาวัวเราออกทุกวันในเรื่องของตัว Beefmaster เนี่ยนะครับให้โทรเช็คอย่างน้อยๆล่วงหน้าสักสองวันนะครับว่ามีมีวัว Beefmaster ที่ตั้งท้องแล้วนะครับอยู่หรือเปล่านะครับมีที่แบบสามารถเดินเข้ามาซื้อได้เลยไหมหรือจำเป็นต้องสั่งไหม เนี่ยก็ค่อยมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กรณีที่สั่งเนี่ยต้องเรียนแจ้งตามตรงนะครับว่าจะต้องเป็นท่านที่ต้องการเป็นบล็อกเท่านั้น หรือมีการวางแผนไว้อย่างดีแล้วเท่านั้นนะครับ อย่างทำฟาร์มไว้แล้วต้องการสิบตัวไปลงนะครับแล้วต้องเป็นแม่ท้องแล้วแยกเพศอย่างเดียวลูกออกมาต้องเป็นตัวเมีย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือถ้าท่านวางแผนมาอย่างดีแล้วอะครับ เข้ามาคุยกันได้เลย ผมสามารถ ที่จะทำให้ท่านได้ในจุดนี้นะครับมันตอบโจทย์ท่านได้อยู่แล้วนะครับค่อยเข้ามาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนท่านที่ต้องการ walk in เข้ามานะครับก็รบกวนโทรแจ้งล่วงหน้าสักหน่อยนะฮะ ตัวสุดท้ายที่เราให้ชมก่อนที่จะจบคลิปนะครับครั้งนี้ทำคลิปสั้นๆนะครับสิบสามนาทีนะครับ ตัวนี้นะครับสวยนะครับ สวยมากๆตอนนี้ปล่อยไปแล้วนะครับ ปล่อยไปแล้วแต่เอามาให้ชมซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นบีฟมาสเตอร์เลือด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่แหละครับเลือด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ออกจาก วัวเลือดห้าสิบ ตัวเมื่อกี้นะครับที่ให้ดูเนี่ยเราเนี่ย นะครับไม่ได้หมายความว่าออกจากพวกเขานะคือหมายความว่า เป็นขั้นสายเลือดถัดไปของ ของตัวพวกนี้นะครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน ตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นสายเลือดเจ็ดสิบห้าแต่ผมว่ามันไม่น่าถึงเจ็ดสิบห้าเพราะว่าแม่เนี่ยผมคิดว่าแม่เขาเป็นเล่ แต่พ่อเขาเป็นบีฟอะตอนนั้นน่ะนะแล้วตอนนี้คือเอาพ่อใส่ซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ยังยังถือว่าเป็น เป็นสายเลือดห้าสิบแต่มันเป็นวัวยุโรปมันก็เลยสูง
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับทุกท่านเพื่อจะได้รับทราบข่าวสารต่อไปนะครับสวัสดีครับ